บทที่17บทสวดพเทกะรตคาถาอติตังนานวาคเมยะนปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ด่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะติตัมปะฮีนันตังอปัตตันจะาอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิทามะนุภร,รุพรเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโป,ปร่งเธอ อเชวะกิจมาตัปังโกชัญญามรนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโห รัตมะตันทิตังตังเวพัเทกะรัตโตติสันโตอจิคเต,เตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราติหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแล บทที่สิบปบทสวดพินหะปัจจะเวขณะปาถาแปลชารารรม,มุมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิรรม,มุมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะรรมุมหิมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มศาสกรมหิกรรม,มทายาโท กรรมโยนิกรรมพันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยย่างกรรมังกริสามิกลยานังวาปาปักกังวาตัสสะทายาธาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอามเหหิอภินหังปัจจักเวคิตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุยโยชนคถาบทส่งเทวดา ทุขปัตตาจรนทุกขาพยาปตาจรนพยาโสกปัตตาจนัาโาจนโสกาผหตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญาสัมปทังสัเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปฏิสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพทาภาวนาพิระตาผหตุขัชชนตุนตทเทว,วตาคาตา สเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจากเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซบทที่20สบทสวดเทวตาปฏิธานาคถาพันธมยังปฏิธานาคทาโยพนามเซยยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคาเรโพธิคาเรตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมะธานีนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตคะวิหารมันทะเลเทราจมชานวกาจพิขโวสารามิกา,นาธนปติอุปาสากาขามาจะเทสานิขามาจะอิสาราสปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาผู้ชายติจะอันทาสัมภวา สังเสทชาตาอัถวปปาติกาเนียายานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขศากะรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรมโมธรมัทราจะปุคลาสังโคโหตุสมโควะอัถายะจะตายะจะอ,าาจะอมเหระคขตุสัทธรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทินสัมปาปุเนยามะา ธรรมเมอริยปะเวทิเตบที่สิบอดบทสวดสัพพะปฏิธานาคาถาแปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ทั่นธรรมยังปฏิธานาคาทายโยพนามเซปุญญาสิทานิกตาสะยานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้เตสันจะภาคินโนกนตุสัตตานันตาบประมาณกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทยโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจัปปยาทิฏฐาวาอันเยมชตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติดถันติโลกัส,สมินเตภุมมาจัตุยโยนิกาแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัจเจกะจตุโวการาสังสารันตาเพราวาพาเวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้สนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เยจิมังนประชาน,นันติกก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นมายาทินานะบุญญานังอนุโมทนาเหตุตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสทาหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวราสุขชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเธอเขมะปักทันจักปัปปนตุและจงถึงทางอันกเกษมเธอเตสาสาสิชตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเธอ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปะริศและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้เหล่าทหารกล้าและตำรวจตะเวนชายแดนแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกหมู่เหล่าและประชาชนทั้งหลายในพื้นที่ชายแดนจงปลอดภัยเทินสาธุขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและวัตถุมงคลพระกริง่งพายรีพินาศโดยมูลทีสมเด็จพญาณาสงวรวัดประวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นทางที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบริส และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทิญสาธุ